กองทัพอากาศก็เดินหน้าสร้างโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทร์กษัตริยาธิราชแห่งใหม่นะคะที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะหลังผ่านความเห็นชอบผูกพันงบประมาณ 5,000 ล้านบาทเน้นพัฒนาเทคโนโลยีการบินครบวงจรและจัดสร้างสนามบินในโรงเรียนขึ้นเป็นครั้งแรกโดยถือว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนในการพัฒนาเพื่อเป็นกองทัพอากาศชั้นนำของภูมิภาคติดตามจากคุณดวงทิพย์เยี่ยมพบค่ะ
ต้นชัยพฤกษ์สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชที่กองทัพอากาศและชุมชนในพื้นที่ร่วมกันปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษามหาราชินี เป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นสร้างภูมิทัศน์ที่ร่มรื่น สง่างาม บนพื้นที่โรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชแห่งใหม่ อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ผูกพันงบประมาณ ปี 2560 ถึง 2563 จำนวน 5,000 ล้านบาท และจะเสร็จสิ้นในปี 2563 เพื่อพร้อมเปิดทำการเรียนการสอนในปี 2564 ที่ตั้งโรงเรียนในเรืออากาศแห่งใหม่ในอำเภอมวกเหล็กสระบุรี สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศ โดยจะสร้างสนามบินภายในโรงเรียนขึ้นเป็นครั้งแรก รองรับเครื่องบินฝึกแบบ CT4 สามารถเชื่อมต่อกับกองบิน 1 นครราชสีมา กองบิน 2 ลพบุรี และกองบิน 6 ดอนเมือง พร้อมทั้งจะติดตั้งอุปกรณ์และเทคโนโลยีด้านการบินที่ทันสมัย รองรับระบบเครือข่ายดิจิทัล โดยได้ผ่านการสำรวจผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม และศึกษาเปรียบเทียบกับโรงเรียนในเรืออากาศชั้นนำในต่างประเทศ เพื่อเป้าหมายผลิตนายทหารที่มีคุณภาพและมีความสุขในการเรียน
การที่เราย้ายมาที่เนี่ย ก็เป็นยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศเนื่องจากในที่ปัจจุบันที่เป็นอยู่ที่ดอนเมืองนั้นก็คับแคบนะฮะการเรียนการสอนอะไรต่างๆแล้วก็รถไฟฟ้าก็เข้ามาก็ทำให้สมาธิต่างๆของนักเรียนและของครูบาอาจารย์นั้นน่ะก็ทำอะไรก็ลำบากนะฮะเราก็ถึงได้ย้ายมาตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ เราได้ไป ทำวิจัยทำโครงการไปดูงานจากโรงเรียนในเรืออากาศชั้นนำของทั้งยุโรปทั้ง อาเซียนเราก็ไปดูมาทั้งหมดแล้วเนี่ย
กองทัพอากาศจัดตั้งโรงเรียนนายเรืออากาศครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อปี 2496 เพื่อผลิตนายทหารสัญญาบัตรรองรับการพัฒนากำลังรบทางอากาศ และเริ่มต้นโครงการก่อสร้างโรงเรียนแห่งใหม่เป็นปีแรกในปี 2556 โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามใหม่ว่าโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช มีความหมายว่าโรงเรียนในเรืออากาศใหม่ที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นกษัตริยาธิราชที่ยิ่งใหญ่ โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชที่สื่อความหมายถึงการเปลี่ยนผ่านมายังที่ตั้งโรงเรียนแห่งใหม่และยังนับเป็นจุดเปลี่ยนเพื่อตอบสนองต่อการพัฒนากองทัพอากาศสู่ความเป็นสากลมากยิ่งขึ้น กองทัพอากาศยังคาดหวังว่าการก่อสร้างโรงเรียนนายเรืออากาศแห่งใหม่ที่อำเภอมวกเหล็กสระบุรีจะมีส่วนบริการประชาชนในพื้นที่ทางด้านวิชาการ การขอใช้อาคารสถานที่เพื่อประโยชน์ต่อชุมชน งานบริการทางการแพทย์โดยแผนกแพทย์ของโรงเรียน รวมไปถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่ ดวงทิพย์เยี่ยมพบไทย PBS รายงาน